สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ตุ๊กยืนอยู่ที่หน้าแปลงที่ สิบสอง นะคะ แปลงนี้เนื้อที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางวานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศหน้าแปลงนะคะ ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ตอนนี้แปลงหมายเลขหนึ่งถึงเลขเจ็ดนะคะ ขายไปแล้วนะคะ สิบสอง ขายไปแล้วนะคะ สิบสาม ขายแล้วนะคะ แล้วก็ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ขายแล้วนะคะ โซนนี้นะคะจะเหลือแค่แปลงหมายเลขที่ สิบสอง แล้วก็แปลงหมายเลขที่ สิบสี่ นะคะ ส่วนแปลงที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะ คือแปลงหมายเลขที่ สิบสอง ค่ะ เนื้อที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางวานะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ สนใจนะคะ รีบจองด่วนเลยนะคะ จองแปลงละ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ดาว ห้าหมื่น บาทนะคะ เนี่ยค่ะ สนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ